มีช่วงหนึ่งน้ำหนักผมนี่ไต่ขึ้นไปแบบ 80 ไปปลายจาก 90 อยู่แล้วนะครับ คือตัวบวมฉุเลยอะถ้าย้อนกลับไปดูคลิปนะครับ ประมาณ 3-4 ปีเนี่ย ผมจะตัวใหญ่กว่านี้อีก หน้านี่กลมเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดตอนไหนที่แบบมีไลฟ์พร้อมกับคุณกิมนะ จะเห็นเลยว่ามาตัวใหญ่กว่าคุณกิมอีกอะยิ่งมาออกกล้องเลยนะ มันยิ่งบวมกว่าเดิมถูกไหมครับ ก็เลยแบบตัดสินใจว่าถึงเวลาต้องปรับไลฟ์สไตล์และออกกำลังกายลดน้ำหนักและเพื่อจะติดตามผลในการลดน้ำหนักหรือการคุมอาหารในแต่ละวันครับ ก็เลยเลือกใช้เจ้า Galaxy Watch นี่แหละ ถ้าพูดถึง Samsung Galaxy Watch นะครับ หลายคนอาจจะมองว่ามันคือสมาร์ทวอทช์ที่เหมาะสำหรับใช้งานกับมือถือของ Samsung เป็นหลักอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดจะข้ามความเป็น Samsung ไปนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นหนึ่งนาฬิกาที่มีการเพิ่มฟีเจอร์ แล้วก็เพิ่มรายละเอียดในเรื่องของการวัดค่าต่างๆ โดยเฉพาะด้านสุขภาพครับที่มีอัปเดตมาใหม่ๆเรื่อยๆ อย่างผมเองครับก็ใช้ Watch Ultra มาแทบจะครึ่งปีแล้วนะครับตอนนี้ แต่ถ้าเกิดถามว่าจริงๆแล้วใช้ Samsung Galaxy Watch มาตั้งแต่เมื่อไหร่ อันนี้บอกได้เลยว่าใช้มาหลายปีแล้วนะครับ โดยตัวแรกที่เริ่มใช้เนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยชอบตัวของฟีเจอร์ Body Composition ที่เราสามารถจะเช็คมวลในร่างกายเราได้นะครับ ผ่านการเนี่ยแค่แตะ 2 ปุ่มตรงนี้ แล้วก็รอไม่กี่วินาทีครับ ก็จะได้ข้อมูลพวกเรื่องของมวลกล้ามเนื้อนะครับผมตัวของกระดูก แล้วก็หลักๆเลยเนี่ยผมจะรู้เรื่องของค่าแฟตหรือว่าค่าไขมันสะสมในร่างกาย นี่ครับพวก ความดัน ECG นะครับ แต่ผมใช้ตัวนี้เป็นหลักก็คือตัว Body Composer อย่างที่ผมวัดไปเมื่อเช้านะครับ Skeletal Muscle ครับ 29.7 กิโล Body Fat 28.1% คือสูงอะสูงนะครับ แต่ที่ตอนนั้นเลือกหยิบ Galaxy Watch มากับไอ้ฟีเจอร์นี้แหละ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งน้ำหนักผมนี่ไต่ขึ้นไปแบบ 80 ไปปลายจาก 90 อยู่แล้วนะครับ คือตัวบวมฉุเลยอะถ้าย้อนกลับไปดูคลิปนะครับ ประมาณ 3-4 ปีเนี่ย ผมจะตัวใหญ่กว่านี้อีก หน้านี่กลมเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดตอนไหนที่แบบมีไลฟ์พร้อมกับคุณกิมนะ จะเห็นเลยว่ามาตัวใหญ่กว่าคุณกิมอีกอะยิ่งมาออกกล้องเลยนะ มันยิ่งบวมกว่าเดิมถูกไหมครับ ก็เลยแบบตัดสินใจว่าถึงเวลาต้องปรับไลฟ์สไตล์และออกกำลังกายลดน้ำหนัก ผมเองเลยเลือกใช้เป็น ketosis ในการลดน้ำหนักครับ ก็คือคุมเรื่องของแป้งแล้วก็น้ำตาลครับ ไม่เรียกว่าคุมดิ เรียกว่างดดีกว่า แต่เพื่อจะติดตามผลในการลดน้ำหนักหรือการคุมอาหารในแต่ละวันครับ ก็เลยเลือกใช้เจ้า Galaxy Watch นี่แหละ นะครับ ถ้าย้อนกลับไปนะครับตอนที่ผอมๆนะลดน้ำหนักไปแล้วเข้าคีโตแล้วโอเคเนี่ยตัวนี้มันข้างล่างหน่อย อันเนี้ยน่าจะน้อย 74.3 กิโลนะครับ เห็นว่าตอนนั้นเนี่ย ค่า skeleton mass ก็ถือว่าสูงครับ 29.9 นะ แล้วก็ fat ก็มา 18.4 นะครับ มีช่วงพีคกว่านี้อีกแบบ slim slim เลย น้ำหนัก 72.5 นะครับ skeleton muscle นี่คือ โอ้โห ร่างกายกล้ามเนื้อคือ firm อ่ะ 31.5 กิโลนะครับ ไขมันแค่ 14 นะครับ เรียกว่าโอ้ยกำลัง firm เลยเนี่ยถ้าเกิดย้อนมาตอนนี้ปุ๊บล่าสุดที่เราคุยไปตะกี้นี้นะครับ นี่เลยครับ Skeleton ลดลงไปนะครับ แล้วก็ fat เพิ่มมาเป็น 22ละ คือเนี่ยครับมันวัดได้เช็คได้เอาไว้มอนิเตอร์ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครเริ่มลดน้ำหนักนะครับหรือควบคุมเรื่องของอาหารและความฟิตเนี่ยบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องคีโตก็ได้สูตรไหนก็ตามนะครับ ผมอยากแนะนำถ้าเกิดใช้ Galaxy Watch อยู่ด้วยนะ ให้เลือกใช้ฟีเจอร์นี้นะครับวัดเลยทุกเช้าทุกวัน ซึ่งการใช้งานเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมากรอกข้อมูลที่ หน้าของ body composition ว่าวันนี้น้ำหนักเราเป็นยังไงนะครับเพิ่มขึ้นลดลง แล้วค่อยเอานิ้ว 2 นิ้วนะครับ นิ้วกลางกับนิ้วนางครับ แตะที่ปุ่มตรงนี้ คือจะใส่มือซ้ายหรือมือขวาก็สามารถทำสลับกันได้นะครับ แต่ท่าที่ถูกต้องเลยก็คือพยายามยกแขนยกแขนให้มันกลางประมาณนี้นะครับ แล้วก็แตะค้างเอาไว้ รอแป๊บเดียวครับ มันจะวัดค่าออกมา แล้วก็จะเป็นข้อมูลมวลในร่างกายของเรา ถ้าเกิดดูว่าข้อมูลมันย้อนหลังไปตั้งหลายปี อย่างที่บอกครับผมใช้ Galaxy Watch มาหลายรุ่น เอาจริงผมเองชอบซื้อใช้ตัวที่มันคลาสสิก ก็คือตัวที่มันมีตัว bezel หมุนได้นะครับเนี่ยมันหมุนหมุนเมนู แล้วก็มันดูมีความสวยงามขึ้นมาอีก ส่วนตอนที่เจ้า Watch Ultra ออกมานะครับ เอาจริงก็คือผมเป็นสายออกกำลังกายอยู่แล้ว ก็ชอบดีไซน์ของมัน และอย่างคือเรื่องของตัวแบตเตอรี่ครับกับความทนทาน เพราะว่าบางครั้งไปออกกำลังกายหรือไปวิ่งนะครับ อาจจะมีโดนฝนโดนอะไรพวกนี้บ้าง มันก็ป้องกันได้มี IP rating แต่หลักๆจริงก็จะเป็นเรื่องของดีไซน์ตัวเรือนที่ออกแนวสปอร์ต แล้วก็แบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อน กลับมาในช่วงนั้นครับ พอเริ่มเข้าคอร์สเนี่ยเอาจริงแล้ว พออายุมันวิ่งเข้าเลข 3 เลข 4 ค่าเมตาบอลิซึมมันต่ำครับ คุณจะแค่กินอาหารอดอาหารคุมอาหารแค่นี้ น้ำหนักมันไม่ลงแน่นอนครับ เพราะว่าพอมันร่างกายเผาผลาญต่ำแล้วกินมากกินน้อยมันก็เผาผลาญแค่เท่าเดิมอ่ะมันก็เลยต้องมีการออกกำลังกายเสริมครับ คือจากปกติผมวิ่งอยู่แล้วนะครับ แต่จริงๆก็คิดว่าบางวันที่ไม่สะดวกวิ่ง โดยเฉพาะช่วงที่มีฝุ่น PM เข้ามา คือออกไปวิ่งข้างนอกไม่ได้ ก็จะเน้นกิจกรรมที่แบบออกกำลังกายภายในบ้านครับ มันจะมีตัวนี้ครับฟิตเนส ต้องบอกเลยว่าเวอร์ชันแรก ๆ ของ Samsung Health ครับ มันไม่มีพวก YouTube คลิปแบบนี้ แต่มันเหมือนกับเป็นคอร์สสั้นๆ แล้วก็มีโค้ชครับ แบบให้เราทำตามได้ นี่ครับ อย่างเช่นตัวของ Weight Loss นะครับ ลดน้ำหนักก็สามารถเลือกรูปแบบได้ว่าอยากเป็นแบบแอโรบิกง่ายๆ ซึ่งคอร์สบางอย่างก็มีเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็อย่างเช่นผมจะเลือกburning calorie วันละ 20 นาทีก็กดเข้ามาครับ เสร็จแล้วเขาจะบอกว่ามี workout กี่ครั้ง แล้วเขาจะมีระยะเวลามานะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นคอร์สนี้เนี่ย มันจะ 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ เราก็เลือกเลยว่าจะเริ่มวันไหนเมื่อไหร่ เสร็จแล้วมันก็จะมีแจ้งเตือนครับ แล้วตอนที่เราออกกำลังกายเนี่ย มันก็จะมีท่าให้เราทำตาม แล้วก็ตัวของ Galaxy Watch มันก็จะจับ movement หรือการเคลื่อนไหวของเราครับว่าทำครบ 10 ครั้งทำครบเซตหรือยังนะครับแบบนี้ ซึ่งเราสามารถจะเลือกเข้าไปได้ไม่จำกัดครับ อยากจะ train วันละกี่คลาสก็กดเข้าไปเลย แล้วก็ทำตามแค่นั้นเอง เช่นเดียวกับคอร์สของการวิ่งครับ อันนี้เผื่อใครยังไม่เคยวิ่งเลยอยากจะหัดวิ่งก็มีด้วยนะครับ แต่ของ Samsung ตัวนี้เองก็จะเป็นลักษณะของการวิ่งระยะสั้น 5 กิโล 10 กิโลครับ อย่างเช่นผมเลือก 10 กิโลนะแบบไม่เคยวิ่งมาก่อนเลย เข้ามาดูก็จะบอกเลยว่านี่ถ้าเป็นวิ่ง 10 กิโลสำหรับคนที่ไม่เคยวิ่งมาก่อนเลย จะเป็นออกกำลังกายประมาณ 30 ครั้ง แล้วก็ยาวนานประมาณ 10 สัปดาห์ หรือประมาณ 2 เดือนกว่าๆเดี๋ยวเราสามารถเลือกนะครับ เวลาและก็วันที่อยากจะออกกำลังกายในแต่ละสัปดาห์ได้ สะดวกวันไหนก็มาจิ้มจิ้มเอาตรงนี้ พอถึงเวลาครับพวกโปรแกรมนี้มันก็จะ sync กับตัว Galaxy Watch แล้วก็จะมีการเตือนในแต่ละวันด้วยว่าเฮ้ยวันนี้ต้องมีตารางวิ่งนะ วิ่งกี่นาทีกี่กิโล ไม่ต้องมาตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมบนนาฬิกาแล้ว แค่กด training ครับมันก็ sync เรื่องของระยะทางที่ต้องวิ่งคอร์สในวันนี้เป็นยังไง เราแค่วิ่งตาม requirement ที่กำหนดไว้แค่นั้นก็พอแล้ว สำหรับสายวิ่งจริงจังเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นตารางซ้อมที่มันดูbasic เกินไป 5 กิโล 10 กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็น Advanced แล้วเนี่ยอยากให้มาดูเรื่องของข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาครับ เพราะว่าตอนนี้ Samsung ใส่ตัวของ Advanced Running Metric เข้ามา ถ้าเกิดเรากดเข้าไปดูนะครับกิจกรรมที่เราเคยออกกำลังกายเคยไปวิ่งมาแล้วเนี่ยอาจจะมีข้อมูลเรื่องของ R track แล้วก็แต่ละกิโลเนี่ย pace เท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัว Advanced Running Metric เนี่ยมันวิเคราะห์ข้อมูลมากกว่านั้นครับ อย่างที่ผมวิ่ง 8 กิโลนะครับ ข้อมูลหลักๆ ก็จะมีพวกworkout นะครับ calorie burn ก้าวต่างๆ แล้วก็เรื่องของ route ในการออกกำลังนะครับ มี lap แต่ละรอบว่าใช้ pace ไปเท่าไหร่ heart rate zone นะครับ อันนี้คือไล่ดูได้ว่าออกกำลังกายเน้นโซนไหน ถ้าเป็นโซน 2 คือ weight control ก็เป็นการ burn เรียกเหงื่อลดน้ำหนักเป็นหลักครับ ถ้าเกิดอยากจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อเน้นความแข็งแรงขึ้นมา ต้องมาดูโซน 3 โซน 4 แอโรบิกกับ anaerobic นะครับ แต่ว่าส่วนนี้แหละครับที่ผมว่าสายวิ่งหลายคนน่าจะอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเพราะเป็นข้อมูล Advanced ซึ่งตัว Advanced Running Metric ครับอยู่บริเวณนี้นะครับด้านล่าง มันจะมีทั้งสีฟ้า สีเขียวแล้วก็สีส้ม ซึ่งจะเป็นตัววัดนะครับว่าในระหว่างที่เราออกกำลังกายออกไปวิ่งเนี่ย เรื่องของจังหวะการก้าวการยกเท้านะครับแล้วก็การลงน้ำหนักซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่านะครับ อย่างผมเองเนี่ยมันจะมีสีฟ้าก็คือเป็น red นะครับอยู่ทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน อีก 2 อย่างเป็นสีเขียว ถ้าเกิดลองมาไล่ดูนะครับ asymmetry ก็คือการลงน้ำหนักเท้าซ้ายขวาครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าใครวิ่งแล้วเจอกันบางทีมันปวดขาไม่เท่ากัน อันเนี้ยมันจะเช็คได้นะครับ เพราะว่าอย่างเนี้ยผมลงน้ำหนักเท้าซ้ายขวาพอๆกันมันเลยเป็นแบบสีฟ้าทั้งเส้นเลย มีพวก contact time flight time ครับคือจังหวะที่เท้าก้าวลงไป ตอนที่เท้ายกลอยขึ้นมาเนี่ยมันสูงจากพื้นมากน้อยแค่ไหนครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของการยกเท้าความเร็วในการวิ่งแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเข้ามาดูแล้วในส่วนของ Advanced Running Metric เนี่ยเจอกราฟสีส้มนะครับเขาก็จะมีการแนะนำครับ ถ้าเกิดเราเข้ามาดูข้อมูลเชิงลึกของตัวนี้นะครับasymmetry อย่างที่บอกไปคือเรื่องของ balance ของแต่ละเท้าแต่ละขานะครับ นี่ครับเรื่องของ contact time flight time พวกนี้ ถ้าตรงไหนที่มีปัญหานะครับเป็นสีส้ม มันจะมีการแนะนำวิธีการแก้ไขหรือวิธีการปรับปรุงเรื่องของ composition ในการแบบวิ่งของเราว่าเราวิ่งตรงไหมวิ่งยกเท้าสูงหรือว่าเตี้ยเกินไปอะไรแบบนี้ครับจะมีตัวช่วยเรียกว่าเหมือนกับมีโค้ชส่วนตัวครับมาช่วยปรับปรุงเรื่องของลักษณะหรือว่าท่าทางการวิ่งให้มันดีขึ้นได้ ซึ่งตรงนี้ครับก็ช่วยลดเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าเกิดเราวิ่งผิดท่าหรือวิ่งไม่ balance และการจะรู้ว่าร่างกายเราฟิตพอไหมกับการออกกำลังกายนะครับ ตื่นเช้ามาแล้วสดชื่นหรือเปล่า ต้องมาดูตัว Energy Score ครับนี่ครับอย่างวันนี้ผม 70 ลดลงจากเดิม 2 คือวันที่แล้วนะครับกดเข้ามาดูก็จะมีการวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลว่าเฮ้ย Energy Score เราเนี่ยมันมากน้อยตรงไหนยังไงบ้าง ซึ่งเรื่องของคะแนนร่างกายเนี่ยเขาจะมีการประมวลผลจากหลาย ๆ อย่างเลยครับ หลัก ๆ ก็คือเรื่องของเวลานอนด้วย อย่างเนี้ย sleep time ผมสีส้มเพราะเมื่อคืนเนี่ยตื่นมาดูบอล นะตื่นมาดูบอลแล้วก็หลับไปวูบไปทีนึงก็คือมันมีอาการตื่นระหว่างนอนนะครับทำให้ค่าการนอนเนี่ยคะแนนจะไม่ดีเท่าไหร่ ที่เหลือก็จะมีการคำนวณเรื่องของกิจกรรมเมื่อวานนี้ activity เราเป็นยังไงบ้างครับ คือถ้าเกิดเรานอนต่อเนื่องหลายๆวันน่ะเรื่องของ activity มันก็จะต่ำมันก็จะมีผลกับตัวคะแนนร่างกายด้วยนะครับเพราะเหมือนกับเราไม่ active อ่ะคะแนนก็จะลดลงไปเรื่อยๆ และด้วยความที่คะแนนร่างกายมันลิงก์กับ ตัวการนอนเป็นหลักใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคะแนนการนอนกันบ้างดีกว่า นี่เมื่อคืนมันคือ 53 เลย เพราะว่านอนแล้วตื่นมาดูบอลไงนะครับ มันก็เลยต่ำ นะ ถ้าเกิดเทียบกับวันก่อนๆที่แบบนอนหลับๆเต็มๆเนี่ยคะแนนมันก็จะดีกว่านี้เนี่ยคะแนนมันจะประมาณ 83 นี่คือนอนยาวๆทั้งคืนอะไรเงี้ยนะครับนี่คะแนนก็จะดีกว่า แล้วถ้าเกิดดูจากคะแนนการนอนนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีช่วงหลับลึกหลับตื้นใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะต้องดูก็คือเรื่องของออกซิเจน ระหว่างที่เรานอนหลับอยู่นะครับ มันอยู่ด้านล่างตรงนี้ นี่นะครับ ถ้ามันร่วงไปต่ำกว่า 90 เยอะๆ นั่นหมายความว่าเราอาจจะมีการหยุดหายใจระหว่างนอน มีอาการกรนระหว่างนอน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเจอแล้วออกซิเจนระหว่างที่นอนหลับมันน้อยนะครับ step แรกอยากให้ทำคือเปิด Advanced Mode ครับ แล้วก็เอามือถือเนี่ยวางเสียบชาร์จไว้ข้างๆหมอน เพื่อจะเช็คว่าไอ้ตอนที่เราหลับแล้วออกซิเจนมันหายไปมันมีอาการกรนร่วมด้วยหรือเปล่า พอตื่นเช้ามามันก็จะมีข้อมูลครับว่าเรานอนไปแล้วเนี่ยมีเสียงกรนเป็นยังไงบ้าง นี่ครับผมก็จะมีช่วงที่นอนกรนอยู่ประมาณ 2 นาทีที่มัน detect ได้ ซึ่งถ้าเช็คแล้วนะครับปรากฏว่าเฮ้ยมันตกไปต่ำ90 80 แล้วมียาวๆ มีหลายๆคืนเนี่ยผมว่าควรจะไปหาหมอทำ sleep test ครับ เพราะไม่งั้นถ้าเกิดออกซิเจนระหว่างนอนหลับมันน้อยมากๆนะครับทำให้ตื่นมารู้สึกไม่สดชื่นครับมันก็จะมีอาการเหนื่อยล้าได้ง่าย เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่คุ้นกับการใส่นาฬิกานอนนะครับ ยิ่งเกิดเป็น Watch Ultra นะโอ้โหยิ่งเรือนใหญ่เลยคือแต่ก่อนตอน Watch 5 Watch 6 มันก็เป็นเรือนไม่ได้ใหญ่มากครับ แล้วก็ด้วยความที่ชินแล้วด้วยกับการใส่ตัวนาฬิกานอนนะครับ แต่การมาของ Galaxy Ring ครับ อันนี้คือช่วยได้เยอะมากเลย แถมเจ้า Ring ก็ติดนิ้วตลอดเวลานะครับ แล้วก็สามารถใช้เรื่องของการวัดพวก heart rate กับตัวของออกซิเจนในเลือดได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ของเซนเซอร์เนี่ยทำงานคล้ายกับตัวของ Galaxy Watch ถัดมาครับก็คือเรื่องของความเครียดครับความเครียดในร่างกายเรานะครับ อันนี้หลายคนสงสัยว่านาฬิกา มันจะวัดความเครียดได้ยังไงในเมื่อมันไม่ได้เชื่อมต่ออะไรกับสมองหรือว่าอะไรเลยนะครับคือต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้ตัวหรอกว่าร่างกายเราเครียดนะครับอย่างเช่นเวลาไปปรึกษาหมอพูดคุยกับปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยบอกว่าอาจจะมีอาการเครียดไม่รู้ตัวหรือเปล่า ขนาดเราเครียดเองบางทียังไม่รู้ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการวัดค่าความเครียดเนี่ยหลักๆเขาจะมีการอิงวิทยาศาสตร์มาก็คือมีการไปมอนิเตอร์และเก็บ Data เกี่ยวกับการที่เราอาจจะมีการที่แบบว่าหายใจช้าลง อยู่ดีก็หยุดหายใจไม่ใช่แบบตายนะคือหยุดไปแป๊บนึงแล้วก็แบบหายใจช้าลงไม่ค่อยหายใจนะครับอันนี้แปลว่าอาจจะมีเรื่องของการใช้สมองคิดมีความเครียดทางร่างกายและก็สมองเพิ่มขึ้นในช่วงนั้นครับอันนี้ถูก detect หรือว่าตรวจจับว่าเป็นความเครียดที่เกิดขึ้น นี่ก็เป็นประสบการณ์การใช้งาน Samsung Galaxy Watch Ultra ที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ฟังกันนะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปบางคนยังเน้นเรื่องการแจ้งเตือนหรือเปิดแอปแชทเช็คข้อความกันมันอยู่นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับเริ่มมองเรื่องของสุขภาพเหมือนผมแล้วเนี่ยก็คิดว่าตัวคลิปนี้เนี่ยที่มีเรื่องของการใช้งานหลายๆฟีเจอร์เผื่อบางคนยังไม่รู้ยังไม่ได้ลองใช้นะครับอยากให้ตั้งค่าแล้วก็มีการตรวจวัดไปเรื่อยๆนะครับเปิดให้หมดเลยในตัว Samsung Health นะครับบนมือถือเนี่ยทั้งการตรวจจับการนอนการเช็คเรื่องของการกรนเช่นเดียวกับตัวของ Body Composition ครับในการจะวัดตัวมวลในร่างกายนะครับเช็คไปด้วยกันเพื่อจะเช็คนะครับว่าสุขภาพเป็นยังไงบ้างแล้วก็อาจจะหาเวลาออกกำลังกายกันมากขึ้นด้วยนะครับส่วนตัวนะครับผมค่อนข้างจะพอใจกับ Watch Ultra แต่เอาจริงก็ต้องบอกว่ามันมีบางช่วงซอฟต์แวร์ที่มีการอัปเดตมาแล้วมีฟีเจอร์ให้ใช้และการวิเคราะห์ข้อมูลที่ลึกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่องของตัวชาร์จแบตด้วยครับอยากให้มันชาร์จกับพวกที่ wireless ได้ง่ายๆแบบวางแปะอะไรไปได้เลยไม่ต้องหาลักษณะที่เป็นเหมือนกับตัวครอบหรือว่าตัวล็อกแม่เหล็กแทนที่ใช้กับตัว wireless charge แปะวางแล้วก็ชาร์จได้เลยซึ่งจะสะดวกมากกว่า และนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้ Galaxy Watch เหมือนกันนะครับฝากบอกมาด้วยว่าเป็นรุ่นไหนแล้วก็เจอปัญหาอะไรบ้างชอบฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรนะครับวันนี้ผมพัฒนะครับขอลาไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวต้องถ่ายงานต่อเลย